สองสามสี่บารมีบอลสวัสดีครับวันนี้มีบอลสีสวยมาแบ่งปันนะคบพี่ๆค่าจะส่งห้าสิบาทนะครับแต่ถ้าสามต้นจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทรศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดนะครับมาครับพี่บอลด่างบอลป้ายอ่าบอลกัดสีบอลกัดเม็ดสวยๆงามๆแจ่มๆกระถางสี่และห้าสายตัวโตสวยๆครับ ตรงหน้านี้คือมงคลสยามครับพี่ป้ายสวยๆแจมๆคัดมาให้แต่งามๆเลยครับพี่เพราะว่า IT ไอ้ที่แม่ป้ายก็เยอะเะนะอันนี้คัดที่สวยๆมาแบ่งให้เลยนะครับพี่เนาะกระถาง5นิ้วมงคลสยาม350บาทครับผม350บาทป้ายฮรเคิงฮร์ปเคิงนี่แจมๆสวยๆวยทุกต้นเลยจ้ากระฟอมกระถาง5นะครับพี่สายตั้งแม่แนะเนาะน้องต้นใหญ่แล้วน้องต้นใหญ่แล้ว350บาทมงคลสยามครับผมด้านนี้เป็น เจ้าขุนครับไม้ใหม่เจ้าขุนเจ้าขุนดางชมพูเหลืองกัดเม็ดขาวสวยมากครับพี่อย่างต้นนี้นี่ใบหม่ใบหม่ดางเหลืองทองออกมาเลยครับพี่ดางชมพูนี่เนาะดางสวยๆกันเลยเจ้าขุนครับพี่ห้าร้อยบาทครับไม้ใหม่ไม้แร่ปีนี้เละจ๋าเลยอันนี้ครับพี่เจ้าขุนเนาะเจ้าขุนห้าร้อยบาทครับผมนี่น่าสวยๆกันเลยเจ้าขุนนี่อ่่ตัวนี้ใบดางเหลืองทองออกมาเลยนะพี่เจ้าขุนเนาะเขาจะดางชมพูแบบนี้ แล้วก็จะมีดังเลื่องทองออกมาตอนโตวสวยมากครับพี่เจ้าขุนห้าร้อยบาทด้านนี้เป็นสาวนครใช้สีหน้าทองเจ่มจึ้งจ้าสาวนครใช้สีสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผม350สามร้อยห้าสิบสาวนครนี่ใช้สีแจีสมๆสวยๆทุกต้นเลยครับพี่แจ่มๆสวยทุกต้นเลยสาวนครใช้สีสามร้อยห้าสิบบาทเลือกได้แคปได้ได้ของตรงปกของแท้ครับพี่ของแท้อันนี้เป็นนำโชคครับพี่นำโชคเนาะใบกลมป้าย เงี้ยพี่เป็นไม้ใบกลมเนาะใบกลมป้ายเอ่อป้ายแดงป้ายแดงป้ายแดงออกชมพูอ่อนเอ่อนำโชคนำโชคหนึ่งร้อยห้าสิบาทครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบาทฟอร์มใบโดดๆแบบนี้เลยนำโชคนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบาทวางคู่อยู่กับธาตุบางแก้วครับพี่หน้าชมพูหวานสวยจัดเลยธาตุบางแก้วหนึ่งร้อยห้าสิบาทครับโตมาเดี๋ยวเขาจะหน้าม่วงแล้วพี่โตมาหน้าม่วงสวยเลยตอนนี้เขาจะหน้าชมพูแบบนี้เนาะธาตุบางแก้วหนึ่งร้อยห้าสิบาทเช่นกันครับผม ด้านนี้เป็นเทพเทวลิตไซส์กระถาง5ใหญ่ๆครับพี่ป้ายจายสวยแซ่ตามากเทพเทวลิตร er 300บาทครับผมไซส์ใหญ่เลยไซส์ใหญ่แม่พันเลยครับพี่เทพเทวลิตเนาะก,กระถาง5นิ้ว300บาทครับพี่สวยๆจมๆจึๆจ้งๆกันเลยด้านนี้เป็นชายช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 น150บาทครับพี่กระถาง5นิ้วกระถาง5นิ้วกระถาง5นิ้ว ชายชนชายชน,ชนจำเจ็นสวยตรงนี้เป็นนกพ9เก้าหน้าชมพูครับพี่หน้าชมพูเนาะฟอร์มกระถางห้านิ้ว,อนนวฟอร์มกระถางห้านิ้วนกพ9เก้าสองร้อยบาทครับผมสองร้อยบาทนกพ9เก้านะพี่หน้าด่างชมพูนะหน้าด่างชมพูนี่แล้วก็อันนี้เป็นหน้าด่างมิน้นหน้าด่างมิน้นพัดเทลสองร้อยบาทเช่นกันครับพี่นกพะเก้านกพะเก้านี่อันนี้ใหญ่ๆกันเลยครับพี่ใหญ่ๆสวยๆกันเลยสองร้อยบาทนพะเก้านะครับถัดมาด้านนี้เป็น หลวงตาเมืองอะใบใหม่จึ้งมากฮรับครึ่งเลยนะเบด่างสวยนี่ใบใหม่ล่าสุดเลยหลวงตาเมืองครับสามร้อยห้าสิบบาทหลวงตาเมืองใบใหม่แจ่มจริงแจ่มจริงสวยจัดอะส่วนตัวนี้เป็นโชคล้ำซ้ำครับพี่นี่นะโชคล้ำซ้ำโชคล้ำซ้ำหน้าหวานเลยอนะหน้าหวานหน้าหวานน้ำตาลเรียกพี่กันเลยทีเดียวเชียวฮันเน้สามร้อยบาทครับพี่โชคล้ำซ้ำหน้าหวานหวานจะ้ะหน้าหวานหวาน ต้นนี้รัตนะลุงเรืองครับัตนะลุงเรืองใบใหม่จึงจัดฮาครึ่งดางสวยดุดันไม่เก่งจะใครแล้วก็หลอดใหม่นะพี่ที่สําคัญหลอดใหม่ดางเจ่มออกมาเลยดางเจ่มออกมาเลยไม่ผิดหวังครับพี่ต้นนี้รัตนะลุงเรือง350บาทครับผม350บาทกระถางใหญ่เลยต้นใหญ่เลยครับพี่แล้วก็มีลุงเรืองแล้วต้องมีลุงโลดครับพี่นี่หน้าดางเหลืองเหลืองทองออกมาแล้วครับพี่ว้าวเลยครับเล็กๆเขาจะดางขาวชมพูนะ นี่เริ่มมีเหลืองทองมาแล้วรัตนะลุงโลดครับสามร้อยห้าสิบเช่นกันครับพี่มีรัตนะลุงเรืองแล้วต้องมีรัตนะลงุงโลดเนียวางคู่กันนะสวยแจ่มจริงสามร้อยห้าสิบาทค,ครับพี่รัตนะลุงโลดนะครับพี่รัตนลลนะลุงโลดเนาะด้านนี้ไม้ใหญ่กระถางหกนิ้วอ่าบัวสวรรค์ครับพี่บัวสวรรค์บัวสวรรค์เจ็ดร้อยบาทบัวสวรรค์ะน,นะครับนี่ป้ายแจ่มๆทุกใบไซส์ใหญ่ใบเท่าฝ่ามือเลยกระถางอ่หกนิ้ว ผมว่าอีกไม่นานหน่อมาแน่สายใหญ่จริงตัวน,นี้เจ็ดร้อยบัวสวรรค์น,นะครับผมอ่ะด้านนู้นเป็นสน่ดาราครับพี่ต้นนี้เนาะสน่ดาราใหญ่ๆด่างสวยๆกัดเม็ดเจีมๆเลยสน่ดาราอ่าตัวน,นี้สามร้อยห้าสิบาทครับพี่สามร้อยห้าสิบสน่ดรานะสน่ดารา,นะน,า,านี่ใครชอบแบบเม็ดเจีมๆเข้มๆด่างสวยๆต้นนี้ครับพี่อ่าสน่ดาราเนาะสามร้อยห้าสิบ ไม้ต้นนี้สวยมากครับพี่โตมาสวยมากเม็ดแจ่มจึ้งเลย LGBTQ แล้วลก็เพชรราชาครับพี่ไม้ด่างเหลืองต้นนี้ไม้ด่างเหลืองเพชรราชาชื่อว่าเพชรราชานะครับสามร้อยห้าสิบาทครับพี่เพชรราชาเพชรราชานี350่สามร้อยห้าสิบไม้ด่างเหลืองนะครับนี่ด่างเหลืองครึ่งครับครึ่งเลยด้านนี้มณนีนาราไม้ใหม่เ <Bryan> ช <latego> ่นกันครับพี่มณนีนารามณนีนารา250บาทครับผม250บบาทมะนีนารานะครับ นี่ต้นนี้ก็สวยนด่างชมพูมาเลยใบนี้มณีนารานะครับพี่ไม้ใหม่เนาะสองร้อยห้าสิบาทครับกลมกระถางสีลดลดเลยอ่ามีตับราสีครับพี่ราสีตุนต้นนี้ราสีตุนเจ็ดร้อยบาทครับพี่เจ็ดร้อยบาทราสีตุนราสีตุนราสีตุนกระถางห้ากระถางห้านิ้วนะครับกระถางห้านิ้วหนึ่งในสิบสองราศีอ่าอันนี้ราสีตุนนะครับเจ็ดร้อยบาทด้านนี้ไม้กลมด่างชมพู ขอบใบทองสีการจนาพิเศษนะครับพสี่ร้อยห้าสิบาทครับสีการจนาพิเศษสี่ร้อยห้าสิบบาทตรงนี้เป็นเทวาสุวรรณครับกระถางห้าน้องเริ่มโตแล้วน้องเริ่มโตไหมโอ้โหต้นนี้รอดใหม่รอดใหม่จึงมาเลยเทวาสุวรรณสามร้อยบาทครับพี่สามร้อยบาทเนาะเทวาสุวรรณด่างสวยๆแจ่มๆกันทุกต้นเลยจ้ะ เทวาสวุวรรณนะครับสามร้อยบาทสามร้อยบาทแล้วก็มีต้นนี้ครับนี่สวยแจ่มจริงใบนี้ใบล่าสุดเลยสามร้อยห้าสิบเอ้ยสามร้อยบาทขอาพายก่อสามร้อยบาทสามร้อยบาทเทวาสวุวรรณเนานะสามห้าสามร้อยบาทสามร้อยบาทเทวาสวุวรรณด้านนี้เป็นสีเลือกงามไซส์ใหญ่กระถางห้านิ้วไซส์ใหญ่ฟอร์มตั้งแม่เลยนะพี่ไซส์ใหญ่ๆกันเลยนี่ใบแจ่มๆเหลือง ไม้เรืองมาแรงเดี๋ยวเดี๋ยวเม็ดสีเขาจะมาตอนโตนะพี่นะถ้าใครเคยเห็นต้นแม่เขาเเดี๋ยวเม็ดจะมาตอนโตเต็มที่โตเต็มวัยเขานะพี่อ่าสีเลือกงามเนาะเจ็ดร้อยห้าสิบาทครับพี่กระถางห้านิ้วไซส์ใหญ่ๆเลยนี่ไซส์ใหญ่ตั้งแม่แล้วครับพี่สีเลือกงามสีเลือกงามเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบาทจียจียจึ้งๆงกันทุกต้นต้นนี้ก็เจีมต้นนี้ก็เจีมเลืองอาลามเลยนี่ครับพี่สีเลือกงามเ,ออาามเนบบเานะ 7 5 0บาทครับพี่โตมาสวยมากโตเลี้ยงไขรเลี้ยงสุดได้นะเพชรสี่มาที่สุดจริงครับพี่ด้านนี้เป็นมณีล้อมเพชรครับมณีล้อมเพชรเด็ดเสมอไม้แรนในตำนานที่ตอนนี้ก็ยังแรลอยู่เพราะว่าเป็นไม้โตที่ทําญ้าผามันแล้วมันจะไม่ค่อยด่างนะพี่อ่ะอันนี้คัดแต่ดางๆหน้าสวยๆมากปล่อยให้ครับพี่มาแบ่งปันให้เนาะ4ี่บาทครับพี่มณีล้อมเพชรนะครับมณีล้อมเพชรโอ้โหต้นนี้เข้มมากเข้มมากสวยเข้มดุดันไม่เกงรงไจ่ไขหฮานนี่ต้นนี้ฮารครึ่งฮัรครึ่ง สี่ร้อยห้าสิบทุกต้นเลยนะพี่มณีล้อมเพชรเนาะมณีล้อมเพชรสี่ร้อยห้าสิบอ,อยู่ในฟอร์มกระถางห้านิ้วนะครับกระถางห้านิ้วนี่แจมๆเลยแจมๆกันเลยนี่ด้านนี้เป็นมณีวาสนาครับอ่าพระนางมณีวาสนาในไะปชื่อเต็มเนาะมณีวาสนาสองร้อยบาทครับผมสองร้อยบาทดางสวยๆดงังทุกใบครับพี่ฟอร์มสี่ล้นๆนี่โอ้ตอนนี้สวยจัด วันนี้วัฒนาครับพี่สองร้อยบาทเนาะสองร้อยบาทแล้วก็มีไม้ใหม่เออเมืองนครชุมใบกลมป้ายแบบนี้นะครับพี่เมืองนครชุมสามร้อยห้าสิบบาทนะครับสามร้อยห้าสิบเมืองนครชุมเมืองนครชุมตรงนี้เป็นลูกไม้ผ่าด่างสวยครับพี่เป็นลูกไม้ผ่านะหน้าชมพูทองเห็นไหมอย่างใบล่าสุดตัวนี้เห็นไหมพี่ด่างชมพูนะแล้วก็ขอบใบทองแล้วก็สะดืดสะดือทองแล้วนะนะหน้าสวยมากแจ่มว้าวเลยแล้วก็ต้นนี้มีแจ่มจริงไซส์ใหญ่กระถางห้านิ้ว ลูกไม้ผ่าด่างสวยสี่ร้อบาทครับพี่หน้าด่างชมพูทองไครสายหวานเก็บไม้ด่างชมพูต้องมีพี่ตัวน,นี้ลูกไม้ผ่าสี่รบาทสวยมากครับพี่ชมพูเดี๋ยวออกขอบทองแล้วก็สีทองอย่างนี้นะพี่เห็นไหมใบขอบทองสวยเลยลูกไม้ผ่าด่างสวยส0 0รบาทจ้ามาไม้ใหญ่ก็นหน่อยครับพี่ไม้ใหญ่ไม้ใหญ,ไใหญ่ไม้ใหญ่จ้ารัตนะลุงเรืองกระถาง8ดนิ้วคุณแม่พร้อมหน่อเลยครับพี่ต้นนี้สวยจัดนี่สองต้นเลยสองต้นเลย รัตนน่ะลงเรืองทั้งสองต้นนะพี่กระถางแปดทั้งคู่ไม้มีหัวทั้งคู่ครับผมมีหัวแล้วก็มีหนอแล้วเช่นกันอย่างต้นนี้นี่หน้าแม่สวยมากพี่ดูหนอนี่แจ่มจึ้งมาเลยแล้วขึ้นไก่แม่ด้วยนะพี่น่าจะหัวใหญ่บอกเลยนะ่าจะหัวใหญ่ไม้ปีนะพี่ไม้ปีเนาะต้นนี้สองต้นนี้ไม้ปีนะครับนี่แล้วก็อย่างนี้อันนี้มาสองจะกินหนอแล้วนะเอ่อหนึ่งหนอหนึ่งหนอหนึ่งหนอนี่หนึ่งหนอแต่ขึ้นไก่แม่อยู่นะพี่นี่ต้นแม่สวยมากรัตนน่ะลงเรือง กระถางแปดนิ้วครับพี่หนึ่งพันห้าร้อยบาทรัตนะรุ่งเรืองนะครับรัตนะรุ่งเรืองพร้อมหัวพร้อมหนอ่อไม้ปีหน้าสวยๆครับพี่หนึ่งพันห้าร้อยบาทหนึ่งพันห้าร้อยบาทรัตนะรุ่งเรืองนะครับผมนี่สวยมากกระถางแปดพี่ใหญ่ๆเลยอานนี้โวเคนโน่ภูเขาไฟสวยๆครับพี่โวเคนโน่ห้าร้อยห้าสิบาทนะครับตอนนี้ห้าร้อยห้าสิบนี่สีเลือกงามใหญ่สีเลือกงามใหญ่กระถางห้า สี่ลิกงานเจนะ็ดร้อยห้าสิบนาะเปเจ็ดร้อยห้าสิบเนาะหน้าสวยๆกันเลยสี่เลิกงานด้านนี้เป็นเกาะเกตใหญ่ครับพี่เกาะเกตใหญ่เกาะเกตต้นใหญ่สองร้อยห้าสิบาทนะผมเกาะเกตสองร้อยห้าสิบพรเจ้าสัวพรเจ้าสัวใหญ่หลอดใหม่ด่างวากิวสวยๆครับพี่กระถางหกนิ้วสามร้อยบาทครับพรเจ้าสัวตัวน,นี้เนาะพรเจ้าสัวใหญ่ๆด่างวากิวสามร้อยครับพี่ตนนัวนี้หน้าสวย นี่ด่างเหลืองทองมาเลยต้นนี้อ่าชื่อว่าเพชรอุดมรับคาบีไม้ใหม่ด่างเหลืองสวยมากใบล่าสุดเลยนะนี่กระถางหกน่าจะเป็นหกจุดห้ามีใหญ่มากกระถางหกจุดห้าสามร้อยห้าสิบาทครับผมเพชรอุดมรับคาบีต้นนี้ไม้ด่างเหลืองทองของมันต้องมีสวยมากสวยมาก,มากต้นจริงสวยมากนะพี่เนาะนี่เห็นไหมเหลืองทองขึ้นกล้องเลยอ่าตัดมาหน้านนี้เป็น เบญจะลงน้ําทองฟอร์มกรเขาพี่กระถาง6นิ้วฟอร์มกอก็คือว่ามีนงมีหน่อมาแล้วมีประมาณทักหนึ่งสองสามแประมาณทักสี่ต้นนะพี่ถ้าที่เห็นตอนนี้เนาะหน่เขาเนานะสี่ต้นอันนี้เห็นนะเบญจะลงน้ําทองห้าร้อยห้าสิบาทครับผมฟอร์มกรับพี่ห้าร้อยห้าสิบฟอร์มกอ,รรอ,รมก,อรก,กระถางหกจุดห้านิ้วใหญ่ๆห,หน้าสวยๆจะ้ะเบญจะลงน้ําทองห้าร้อยห้าสิบบาทกอน,นี้นะครับกอนนี้ยกไปเลยยกไปเลยอ่ะเจ้าสาวครับพี่เจ้าสาว น้าเขียวป้ายชมพูติดดอกจ้า4ี่้อห้าบาทเผื่อใครจะเอาไปผสมดอกนะเผื่อใครแตะผสมแล้วเผื่อจะได้แบบว่าเอาไปลองดูพี่เผื่อจะได้ลูกไม้สวยๆออกมานะผมเนาะเป็นลูกไม้ของตัวเองเผื่อได้จดจงจดชื่ออะไรก็ว่ากันไป4ี่รอยห้าิครับพี่เจ้าสาวพร้อมดอกไปเลยครับพี่พร้อมดอกไปเลยจ้า,าดอกเพิ่งขึ้นมานี่แล้วก็ต้นแม่อยู่ในกระถางหนะครับพี่ต้นต้นนี้อยู่ในกระถางหกเนาะล้นมากสวยมากเจ้าสาวครับพี่4ี่รอยห้าสิบบาทอ่ะตรงนี้เป็น หลวงปู่สิทธิ์หลวงปู่สิทธิ์ด่างสวยครับพี่ตัวนี้หลวงปู่สิทธิ์สองร้อยบาทครับใบใหม่ด่างสวยฮาร์ปครึ่งเลยใบนี้ใบใหม่นะครับด่างสวยฮาร์ปครึ่งเลยหลวงปู่สิทธิ์หลวงปู่สิทธิ์สองร้อยบาทอ่าแล้วก็มีอ่ะตัวน,นี้ซับพูนผลครับพี่ซับพูนผลต้นนี้อ่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ซับพูนผลสามร้อยห้าสิบบาทครับซับพูนผลกระดูกชมพู เข้มมากซับคูณผล350บาทนะครับผมด้านนี้เป็นเพชรพระนครไม้หัวเจ่กันบพี่กระถาง8ดนิ้วเนาะเพชรพระนครอ่ะดูหน่อนี่ใบหนอ่อโอใบแม่ใบแม่มวดหลอดเหลืองสวยออกมาเลยครับพีน่นี่ต้นแม่นะครับพี่อันนี้ใบหน่อเขานะนี่ใบหน่อใบหน่อใบนี้แล้วก็ข้างล่างนึ่ก็ใบหน่อครับต้นนี้มีประมาณ2หน่อครับพี่กระถาง8ดนิ้วเพชรพระนคร1 5 0 0บาทครับาทเขาผมด่างสวยเข้มดุดันไม้หัวพร้อมหนอนนะครับกระถางแดนิ้วอันนี้ไม้ปีเช่นกันครับพี่ หัวน่าจะใหญ่หน่าดูหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับเพชรพาคนครอ่ไม้เหลืองอีกสักต้นับพี่เพชรราชาครับพี่เพชรราชาเพชรราชาต้นนี้มีสองมีสองต้นเพราะว่ามีต้นเม่เป็นด่างเหลืองแล้วก็มีต้นหนอ่อต,ต้นนี้ต้นหน่อเนาะกระถางแปดนิ้วกระถางแปดนิ้วอ่าเพชรราชาต้นนี้สี่ร้อยห้าสิบาทครับพี่สี่ร้อยห้าสิบเหลืองทองสวยเลยเหลืองอลา,ามเลยแล้วก็หลอดใหม่มาแล้วนะครับหลอดใหม่มาแล้วสี่ร้อยห้าสิบนี่ เพชรราชาใบาใหญ่มากพี่ดูมือผมนี่เล็กไปเลยมือของนี่เล็กไปเลยนะสี 4, 5, 5, ่ร้อยห้าสิบเพชรราชานะครับสวยๆแจ่มๆเลยด้านนี้เป็นพระธาตุวายโยครับพระธาตุวายโยกระถางแปดนิ้วมีหน่อแล้วเช่นกันต้นนี้นะพี่กระถางเปีนนะนี่หน่อเขาจึ้งไหมอัพครึ่งครับครึ่งเลยมีประมาณสองหน่อนะพี่เนาะเห็นไ,ไหมเดี๋ยวผมดูก่อน 1, 2, หนึ่งสองหน่อสองหน่อสองหน่อเนี่ยเห็นไหมนี่สองหน่ออัพครึ่งพระธาตุวายโยครับหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับพี่พร้อมหัวพร้อมหน่อมาปีเช่นกัน 1,500พันห้ระธาตุวโยกระถาง8นิ้วนะครับผมกระถาง8อันนี้ก็มีเพชรอุดมทรัพย์อยู่ตรงนี้ก็มีนะครับมีต้นนี้แล้วก็ต้นนี้นี่ด่างสวยแจ่มเลยครับพี่เพชรอุดมทรัพย์350บาทแล้วผมนี่ใแบไบม้ด่างเลื้ยงทองออกมาเลย3า0ร้บาทเพชรอุดมทรัพย์นะครับเพชรอุดมทรัพย์นี่ไม้ใหม่หน้าสวยรูปงามนามเพาะครับผมตรงนี้เป็นอ่าพญามุจลินครับพี่จึ้งมากกับสีเรียบร้อยพี่ดูหลอดใหม่ข้างในเห็นไหม อู้ทางในนู่นะรอดใหม่เขากัดสีมเลยนะพี่กัดสีออกมาเล้ยเรียบร้อยกระถางหกนิ้วพระยามุจลินสามร้อยบาทครับผมสามร้อยบาทพะยามุจลินเนาะหายากพี่เพราะว่าส่วนมากที่ที่ถ้าถ้าพี่ๆที่เคยซื้อมาแล้วบอกว่าเลี้ยงเท่านี้มันยังเขียวอยู่ผมบอกเลยว่ามันจะไม่กัดสีให้แล้วนะคะพี่เพราะว่ามันแผงไปแล้วมันไม่กัดให้เลีวครับมันจะเขียวจลไปตลอดชีวิตถ้ากัดสีแล้วมันต้องเริ่มแบบนี้แหละครับเริ่มกัดสีมาแบบนี้นวเนาะไซนี้นี่กระถางหก พยามุจลินครับผมถ้าเลี้ยงเท่านี้หรือว่าใหญ่กว่านี้ไปแล้วน้องไม่กัดแสดงว่าแขงแล้วนะครับพี่เนาะพยามุจลินต้องกัดสีมาแบบนี้ตั้งแต่ช่วงอ่าเริ่มกลางๆวัยนะพี่เนาะประมาณนี้อ่าสามร้อยบาทครับผมต้นนี้สวยเลยสวยเลยอ่าประมาณนี้นะครับพี่ก็สนใจโทรศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดเดมิออปเปอเรเตอร์สาวดิ้นเรือออปเปอเรเตอร์สาวน้องก้อยรับสายนะครับผมซานต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสองสามสี่เบเรมีบอล สวัสดีวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ